ลบวัตถุออกจากรูปภาพนะครับ ใช้แอปฟรีนะครับ แอป meitu หรือว่า meitu นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ แล้วใช้เฉพาะฟังก์ชันฟรีนะครับทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เราใช้ meitu หรือว่า meitu นะครับ ลบวัตถุออกจากภาพกันดีกว่านะครับ ก็ใช้เป็นตัวฟรีอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ เราจะไม่จ่ายเงินนะครับก่อนอื่นเพื่อนๆไปอัปเดตนะครับแอปให้เรียบร้อยก่อนนะ เพื่อนๆก็เปิดใน store นะครับ แล้วก็อัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ พอเปิดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกนะครับ รูปกันนะครับ เอารูปแบบที่เป็นเน้นวัตถุแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นวัตถุผมเอารูปนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลบพวกสิ่งของหรือว่าวัตถุออกจากภาพนะครับคำสั่งที่ใช้อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ เขาจะใช้คำว่าลบนะครับ อัปเดตเดือน 5 นะครับ 2024 นะครับ ทีนี้มันก็จะมีนะครับ หัวแปรงให้เลือกนะครับ เราก็เลือกหัวแปรงแล้วก็คำสั่งต่อมาเนี่ยก็จะเป็น AI นะครับ แต่ว่าเขาจะล็อกไว้ให้เสียเงินนะครับ แล้วก็ไม่เอาดีกว่านะครับ ข้ามไป แล้วก็มีซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมเนี่ยก็จะมีบางอันที่ล็อกไว้เหมือนกัน แนะนำให้ใช้ตัวคลาสสิกแล้วกันนะครับ ดีสุดละ ฟรีนะครับ ดีสุดละ แล้วก็ทางนะครับ ซูมออก แล้วก็เลือกความหนาความใหญ่ของหัวแปรงแล้วก็ระบาย ผมจะเอาปลั๊กไฟออกก็ระบายแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เอ้ย ปล่อยมือนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปดูดพื้นที่อื่นๆมาแทนให้นะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยทีเนี้ย ตรงนี้อาจจะไม่เนียนแล้วก็ระบายนะครับ เนี่ยถ้ากินเข้ามาแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเนียนละ แบ็กก่อน แบ็กก่อน เอาปลั๊กไฟก่อนแล้วกันนะ เอาใหม่ เห็นไหม ลบแล้ว แล้วค่อยๆทีละอันนะ ผมว่าน่าจะง่ายกว่า ลบทีละอัน ปึ๊บ แต่ไอ้เส้นตรงเนี้ย ระวังให้ดีนะครับ ถ้ามันใกล้มากมันก็จะไม่ค่อยเนียน เห็นไหม เนียนละ แล้วก็ค่อยๆลบไป ทีละจึ๊ก ทีละจึ๊ก ดูดไป หลักการทำงานเดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ได้วะ ก็คือหลักการทำงานผมบอกทุกคลิปเลยก็คือ เขาจะไปดูดนะครับ พื้นผิวที่ AI มันประมวลผลว่ามันใกล้เคียงกับจุดที่เราระบายใช่ไหม พอเราระบายตรงนี้มันก็จะไปดูดพื้นผิวรอบข้างที่มันคิดว่ามันใกล้เคียงกัน แล้วก็เอามาแปะส่วนที่เราระบายนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของเขามันถึงได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ทีนี้ลองอีกสักทีหนึ่งนะครับ ลบนะ ด้านล่างลบ เพื่อนๆต้องค่อยๆลบไปอย่างที่ผมสอนใช่ปะ ค่อยๆลบไปนะครับ มันก็จะเนียนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูลองเล่นดูนะครับ ง่ายๆเนาะกดถูกแล้วก็บันทึก ด้านบนได้เลยนะครับ บันทึกเท่านี้เรียบร้อยนะครับ ผมสอนมาประมาณ 5-6 ปีแอปก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มตัวเสียเงินมาก็เท่านั้นเองนะครับ ตัวฟรีก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะเพื่อนๆนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม JS14 Artworks ด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ แต่ก็อยากจะซื้อสินค้านะครับ สามารถคลิกลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ เข้าไปซื้อสินค้าที่เพื่อนๆ จะซื้ออยู่แล้วนะครับ ผมก็จะได้นะครับค่าน้ำค่าไฟจากยอดที่เพื่อนๆซื้อสินค้านั่นแหละครับเนี่ยผมก็จะมีลิงก์นะครับหลายๆแบรนด์เลยนะครับ อย่างเช่นซื้อมือถือนะครับ ซื้อคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์กีฬานะครับ แบรนด์ Adidas Super Sport Advice Banana นะครับ Lazada Shopee Power Buy อะไรก็ว่าไปเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ แบรนด์ไหนที่เพื่อนๆชอบ แล้วก็อยากจะเข้าไปซื้อสินค้า มันก็จะมีพวกโค้ดส่วนลดให้เราเก็บเหมือนกันนะ ลองเก็บแล้วก็ไปซื้อออนไลน์ดูนะครับ ได้ส่วนลดเยอะเหมือนกันนะ ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดี บ๊ายบายครับ